เริ่มต้นในเช้าวันนี้นะครับขอดูเรื่องของข่าวดีกันซะก่อนนะครับเรียกว่าข่าว้ดีมากๆเห็นว่าปั๊มน้ำมันตั้งแต่
โอ ป
เช้านี้ตี 5
ั๊มแตกปั๊มแตกค่ะ
นะ
ปั๊มแตกเลยจริง
ไปเติมน้ำมันกัน
ใช่
แต่ก็เป็นกลุ่มที่ใช้เบนซินเท่านั้นแหละ
ใช่
ดีเซลเขาก็ไม่ไปแออัดกับเขาด้วยหรอก
อ่า
นะเขาก็ไม่ได้ลดเนี่ยนะ
ตอนเช้าเป็นกลุ่มเบนซินเขาลดไป3 บาท
3 บาทเลยนะทีเดียว3 บาทนะ
3 บาทเลย ใช่เนื่องจากว่าเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะคะของตลาดโลกลดราคาลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยคือมีการลดราคาด้วย
ครับ
อย่างชาร์ตวันนี้ที่พี่หนอมเตรียมมาก็ปตท เนาะ ลดไป3
มันมี
บาท
E85 ในลดบาท 80ใช่ไหม
เฉพาะ E85 บาท80เท่านั้น
นอกนั้นคือน้ำมันยี่ห้อไม่ใช่สิแก้ไขน้ำมันตระกูลเบนซิน
เบนซินกลุ่มเบนซิน
นะครับลดลง ทุกชนิด3 บาทยกเว้น
ยกเว้น
E85 ลดบาท80 ตังค์
ใช่ค่ะ
โอเคไหมส่วนดีเซลยังคงเดิมนะครับอยู่ที่34
ค่ะ
บาท 94 สตางค์
ต่อลิตร
ยังอยู่เดิมนะครับยังไม่ลงมานะครับเพราะว่าดีเซลนั้นอุ้มมาโดยตลอดนะครับส่วนเบนซินนี่ได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ ใส่ดอกจันไว้กับโรงกลั่นทั้งหลาย นะครับผู้ค้าตามมาตรา 7 นะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าไอ้ที่ลดลงมา3
ค่ะ
บาทเนี่ย มันต้องลดอีกไม่ใช่เหรอ
อืม จริงๆก็ต้องลดอีก
ที่ต้องลดอีกนะถามว่ามันลดตรงไหนเดี๋ยวจะมาไล่ดูกัน
ค่ะ
ก็ดูน้ำมันในตลาดโลกเช้านี้ก่อนนะครับเริ่มจากของเบรนท์ทะเลเหนือครับ ดูให้เห็นว่า ของเบรนท์เช้านี้นะครับ 104.37 เมื่อวานเนี่ยวันที่7เนี่ย 104.22 นะครับเมื่อวานเนี่ย ปิดที่
104.22
104.22 วันนี้วันที่8ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 104.38 นะครับและตอนนี้ก็ 104.04 ก็ลดลงมาขึ้นลงนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับที่เคยลงไปต่ำสุดของเบรนท์เนี่ย
อืม
100.69 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนี่คือต่ำสุดเมื่อวันที่6แล้วก็วันที่7ก็ขึ้นมาเป็น 104 แล้ววันนี้วันที่8ก็ 104.38 นะขณะนี้แล้วก็เดี๋ยวตัวเลขมันจะต้องวิ่งนะเข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตเรามีปัญหามันวิ่งไม่ทันผมนะ
ค่ะ อืม
ครับ ไปดูถัดไปนะครับของ เวสเท็กซัสนะครับ WTI
ค่ะ
นะขณะนี้นะครับอยู่ที่ 102.26 นะครับลบไป 0.46% เคยต่ำสุดถึง 98.53 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเมื่อวันที่ 6 ครับ นะตอนนี้ก็ขยับขึ้นมานะครับขึ้นมาเป็น 102.25 นะครับนี่ราคาล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ของดูไบครับ ดูไบนี่ตอนนี้เป็นบวกอยู่นะครับบวกจากที่ปิดไปเมื่อวานนี้ 102.02 วันนี้มาเป็น ก็ 102.02 เหมือนกันแต่ว่าบวกนั้น 3.07% เลยนะเพราะที่ดูไบเขาลดลงไปต่ำสุดเมื่อวันที่6เนี่ย 108.98 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
ค่ะ
นี่คืออานิสงส์ของราคาน้ำมันที่มันเคยสูงนะครับเมื่อวันที่ 7 วันที่ 8 มิถุนายนเดือนที่แล้วนะช่วงเดือนพอดีนะ
ค่ะ
7-8 มิถุนายนปีเดือนที่แล้วกับ 7-8 กรกฎาคมเดือนนี้ก็เดือนหนึ่งพอดี วันนั้นราคาน้ำมันขึ้นไปอยู่สูงสุดที่ประมาณ123เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
ค่ะ
แล้ววันนี้ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆและวันนี้เราเพิ่งได้อานิสงส์ว่าน้ำมันเบนซินลดให้เรา3
อืม
บาท
3 บาทเยอะนะ
3 บาท
เยอะ
แต่มีคนไปดูโครงสร้างราคาน้ำมันนะกระทรวงพลังงานครับ
ค่ะ
ท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาครับท่านรองนายกครับท่านรองพงษ์ครับ
ค่ะ
ท่านครับท่านปตท.ครับท่านบางจากครับท่านไทยออยล์ครับ ท่านโรงกลั่นทั้งหมดนะครับ เขาไปดูโครงสร้างราคาน้ำมันของกระทรวงพลังงานเนี่ย พบว่าค่าการกลั่นอันนั้นที่เถียงกันยังไม่จบว่าจะให้หรือไม่ให้นะ
ค่ะ
จะได้หรือไม่ได้เนี่ย3 บาทกว่า4 บาทเนี่ยอันนั้นวางไว้ก่อนยังเถียงกันไม่จบไม่รู้จะได้ไม่ได้
อืม
แต่ว่าค่าการตลาดสิครับเขาไปดูค่าการตลาดเนี่ย มันสูง3 ถึง 6 บาทนะครับ
อืม
ทำไมสูงขนาดนั้นนะค่าการตลาดเนี่ยเดี๋ยวทีมงานอย่าขึ้นผิดนะ อันนี้ของพาณิชย์นะ ค่าการตลาดทำไมมันสูงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
เขาไปดูเนี่ยนะเพราะงั้นค่าการตลาดปกติมันจะคุมค่าการตลาดเอาไว้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ว่าลิตรละไม่เกินเท่าไหร่นี่เขาดูค่าการตลาดแล้วค่าการตลาดมันสูงนะครับ3
ใช่
บาทกว่าถึง6 บาทนะครับในบางชนิดของน้ำมันนะ
ใช่ค่ะ
กระทรวงพลังงานช่วยดูตรงนี้ให้ชาวบ้านด้วย ถ้ากระทรวงพลังงานไม่ดูตรงนี้ให้ชาวบ้านเลยแล้วใครจะช่วยดูให้เขาล่ะครับ
ค่ะ
ช่วยดูและช่วยชี้แจงทำความเข้าใจให้ชาวบ้านได้เข้าใจด้วยว่าทำไมค่าการตลาดต่อลิตรมันจึงได้สูงกว่า3 บาทล่ะครับทำไมมันสูงมากขนาดนั้นล่ะ ถ้าค่าการตลาดมันจะอยู่ที่อย่างเบนซินดีเซลนี่อยู่ที่บาท40 ตังค์นะเขาคงไว้ตรงนี้นะบาท 40ไม่เกินบาท40นะเขาคุมไว้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เบนซินเท่าไหร่อ่ะมัน 3 บาทกว่า4
อืม
บาท5 บาทแล้วแต่ชนิดน้ำมันนะ
ใช่ค่ะ
มันเขาดูอยู่นะเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเนี่ยเขา คือผมบอกให้เลยนะกระทรวงพลังงานเนี่ยวันนี้ชาวบ้านเขารู้นะครับเขารู้อะไรบ้างครับหนึ่งเขารู้ราคาน้ำมันในตลาดโลก เหมือนที่เราต้องบอกทุกเช้า
ค่ะ
เบรนท์เท่าไหร่เวสเท็กซัสเท่าไหร่ดูไบเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาจะดูนี่ชาวบ้านมีข้อมูลหมดนะเดี๋ยวนี้นะครับเมื่อชาวบ้านรู้ราคาน้ำมันตลาดโลกปั๊บพอถึงเวลาครับเขาไปเติมน้ำมันในปั๊มเขาดูราคาที่หน้าปั๊มอ้าวทางโน้นลงทำไมทางนี้ไม่ลง
อืม
ทางโน้นลง3 วันเลยทางนี้ทำไมยังไม่ลงอีก จริงไหม
ใช่
และอย่าลืมนะครับชาวบ้านเขาเดี๋ยวนี้เขาหูไวตาไวนะเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องช่วยถ่วงดุลและดูแลตรวจสอบให้กับชาวบ้านตรงนี้คุ้มครองผู้บริโภคก็คือกระทรวงพลังงาน ดูให้ดีนะครับอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้คนที่ก็ดูเป็นดูลึกเข้าไปเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานเนี่ย พิมพ์เข้าไปใน Google คำว่าโครงสร้างราคาน้ำมันเขาเห็นหมดทุกตัวแต่ละยี่ห้อแต่ละน้ำมันแต่ละชนิดเนี่ยน้ำมันตัวนี้เสียภาษีเท่าไหร่เก็บเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์เท่าไหร่เก็บกองทุนเข้าพลังงานเท่าไหร่
ค่ะ
ภาษีแวตเท่าไหร่ภาษีมาจิ้นเท่าไหร่นะครับค่าการกลั่นเท่าไหร่เขารู้หมดนะครับ พอเขารู้เสร็จปั๊บก็ดูเสร็จปั๊บเขาก็ตั้งเครื่องหมายคำถามเลย ว่าเอาทำไมค่าการกลั่นมันสูงล่ะ ทำไมค่าการตลาดมัน3 บาทกว่า4 บาท5 บาท6 บาทขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำมันล่ะทำไมมันสูงขนาดนั้นล่ะ ชาวบ้านเขาทวงนะครับอันนี้ผมก็ต้องเอาซุ้มเสียงชาวบ้านตรงนี้มาบอกมากระตุกให้ท่านได้ทราบว่า ชาวบ้านเขาดูอยู่ดังนั้นท่านในฐานะที่กำกับดูแลก็ต้องช่วยดูแลคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมด้วยแต่ท่านจะบอกว่าตอนนี้ยังลงมากไม่ได้นะขอเก็บเงินเข้ากองทุนก่อนเพราะอะไรฮะกองทุนเป็นอะไรฮะกองทุนน้ำมัน
ช่วย
ติดลบอยู่
อ่า
แสนกว่าล้านตอนนี้ร่วมจะ120,000
ค่ะ
ล้านแล้วนะติดลบมาตั้งแต่เอากองทุนน้ำมันไปอุ้มเนี่ยอุ้มทั้งก๊าซอุ้มทั้งน้ำมันเนี่ยนะมันติดลบอยู่แสนกว่าล้านเพราะฉะนั้นพอราคาน้ำมันโลกลดลงมาปั๊บเราจะลงมาทันทีแบบตามโลกได้ไหม
อืม ค่ะ ไม่ได
ขอ้นิดนึงนะ
ค่ะ
ขอสักวันหนึ่งขยับไว้ก่อนนะ
เออ
วันนี้ขอเก็บเข้ากองทุนหักไว้นิดนึงแหละพรุ่งนี้ลงให้
เราไม่ดูถึงเลขที่ติดลบล่ะเนาะเออ
วันนี้ลงให้3 บาทก่อนนะจริงๆเราลงอาจลงได้ถึง5 บาทนะวันนี้ขอ3 บาทก่อนนะขอเก็บเข้ากองทุนนิดนึงนะ
5 ถึง6 บาทเนาะ
และวันต่อไปลงให้อีกบาท2 บาท
ค่ะ
อย่างเนี้ยบอกเราสิครับ
อืม
บอกชาวบ้านเนี่ยไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการบอกความจริงไม่มีอะไรดีกว่าการพูดความจริงและไม่มีอะไรที่ดีกว่าการจะบอกว่าไอ้นี้ข่าวปลอมไอ้นี้ข่าวจริงถูกไหม
ค่ะ
พูดความจริงชาวบ้านเขารับได้ไม่มีปัญหาหรอกในสถานการณ์แบบนี้เขารู้ว่ารัฐบาลช่วยชาวบ้านอยู่แล้วแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปตท.บางจาก
ใช่ค่ะ
กระทรวงพลังงานกรมกิจการพลังงานต้องดูแลคุ้มครองผู้บริโภคและวันนี้ท่านต้องแถลงข่าวทุกวัน
ค่ะ
ชาวบ้านก็สงสัยเนี่ยทำไมค่าการกลั่นทำไมยังไม่ได้ท่านก็ต้องคืบหน้าสองไอ้ค่าการตลาดทำไมมันสูงนักล่ะตามโครงสร้างราคาน้ำมันก็ท่านทำตัวเลขให้ชาวบ้านเห็นนะว่ามันสูงสูงนะทำไมมันสูงนะทำไมไม่กำหนดราคาไว้เท่านี้ล่ะ ท่านแถลงข่าวทุกวันนะท่านมีโฆษกนี่
อืม
บอกชาวบ้านเดี๋ยวเราก็มาเล่าให้ฟังท่านมีเหตุผลฟังชาวบ้านก็บอกชาวบ้านก็ฟังได้ไม่มีเหตุผลชาวบ้านก็ว่าเองแหละ
ค่ะ
เราก็ต้องมาบอกให้ฟังนะครับ
อืมสิ่ง
นี่ก็คือเรื่องของราคาพลังงาน
ใช่ค่ะก็เป็น
ทวนให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะน้องฝนนะ
เรื่องอะไรคะ
ว่าน้ำมันทุกวันนี้นะครับเราใช้น้ำมันวันละเท่าไหร่กี่ลิตร
อืม
อยากรู้ไหม
ขึ้นอยู่กับระยะทางเฉลี่ยเท่าไหร่คะพี่ถนอม
ไม่หมายถึงว่าทั้งประเทศเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เมื่อกี้ขึ้นตารางแรกมา ภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงรอบ5 เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมนะที่เขารวบรวมไว้เนี่ยน้ำมันเบนซินเราใช้ นะครับ เฉลี่ยต่อวันนะ 29.71 ล้านลิตรครับ
อืม
วันละ 29 ล้าน7แสนลิตรครับ
ค่ะ
นะที่เราใช้นี่เฉพาะเบนซินนะ
อันนี้เฉพาะเบนซิน
ตระกูลเบนซินทุกระบบนะวันละ
ค่ะ
75.71 ล้านลิตรนะครับ
อืมต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวัน
ส่วนก๊าซปิโตรเลียม LPG วันหนึ่งเราใช้ 17.89 ล้านกิโลกรัมครับ
ต่อวัน
ต่อวันนะ
เหมือนกัน
ก๊าซหุงต้มนะที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นเรือท่องเที่ยวโดยสารเรือท่องเที่ยวเขาใช้ก๊าซแล้วเหมือนกันนะเรือประมงหาปลา
อืม ใช้ปิโตรเลียมเหลว
ใช้ LPG เนี่ย
LPG อืม
นะครับอันนี้เราก็จะเห็นว่าเขาใช้กันอยู่นะครับทีนี้
ค่ะ
กลุ่มดีเซลนะครับดีเซล
กลุ่มดีเซล
ทั้งหมดนะใช้อยู่วันหนึ่งเนี่ย 75.81 ล้านลิตรครับ
ต่อวันเหมือนกัน
มากกว่าเบนซิน2เท่ากว่านะ
โอ้เยอะ
คนส่วนใหญ่ใช้ ดีเซล
ใช่ค่ะ
เบนซินน่ะ29ล้าน7แสนดีเซลใช้75ล้าน8แสน 1หมื่น
800,000
นะลิตรต่อวัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ NGV เนี่ยก็ใช้ 3.33 ล้าน
ล้านกิโลกรัม
กิโลกรัม
ต่อวัน
ทีนี้ เราไปดู น้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งน้ำมันทั้งก๊าซพลังงานเนี่ยส่วนใหญ่เรานำเข้ามาเนี่ย 90% นะ
อื
เรานำเข้ามานะ
มส่วนใหญ่เลยนะ
นำเข้า
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เรามีอยู่ในประเทศมีอยู่มันแค่ประมาณ 10% จริงๆก็อยากจะเรียนทางกระทรวงพลังงานหรือทางรัฐบาลว่า
10%
เรามีพื้นที่ทับซ้อนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยมาเลเซียแล้วก็ขุดก๊าซมาขายใช่ไหม
ค่ะ
พรานไทยที่มาเลเซียที่จะนะสงขลานะอันนั้นก๊าซ
อืม ค่ะ
นะครับก็ทำร่วมกันอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีแหล่งทับซ้อนนะครับไอที่ตราดเนี่ย
อืม
ที่ภาคตะวันออกนะกับกัมพูชานะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าได้เวลาแล้วมั้ง นะ ได้เวลาที่จะคุยกันเอามาใช้ได้เนาะ
ค่ะ
เพราะมหาศาลเลยนะ
หลายเรื่องหลายราวเนาะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยแหละแล้วผลกระทบด้วยกับ
ใช่ ได้เวลาแล้วล่ะผมว่าที่จะต้องคุยกันแล้วเอาน้ำมันมาใช้เอาก๊าซมาใช้นะครับจากทะเลนะ
คนในประเทศ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นภาพรวมการนำเข้าปริมาณนำเข้ารวมนะครับ ที่เขานำเข้าอยู่ทุกวันนี้นะน้ำมันเนี่ยนะ นำเข้า1ล้านประมาณ1ล้านบาร์เรลต่อวันนะ1ล้าน569 ล้านบาร์เรลต่อวันที่นำเข้าถ้าคิดเป็นต่อเดือนมูลค่า
1,000,569 ค่ะ
103,878 ล้าน เป็นน้ำมันดิบที่นำเข้าต่อวันใน 937,101 ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับคิดเป็นเงินก็ 98,388 ล้าน แล้วก็นำเข้าสำเร็จรูปด้วยนะผมก็แปลกใจว่าเราเมื่อเรามีโรงกลั่นทั้ง6กลั่นโรงตั้ง6โรงแล้วทำไมเราต้องนำเข้าสำเร็จรูปด้วย
อืม
นำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ 63,468 บาร์เรลต่อวันก็ไม่เยอะนะ
บาร์เรล ต่อวัน อืม
เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำมันเฉพาะนะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันเครื่องบินหรือเปล่า
เฉพาะ
เป็นไปได้ไหม
ไม่แน่ใจนะ
มูลค่านำเข้านี่เดือนละ 5,490 ล้าน
ล้านบาทต่อเดือน
ใช่แล้วก็ปริมาณการส่งออกน้ำมันนะครับ
บาร์เรลต่อวัน
170,459 บาร์เรลต่อวันก็ไม่เยอะนะมูลค่าการส่งออกประมาณ 26,690 เพราะงั้นส่วนใหญ่ที่เราผลิตน้ำมันได้ก็คือใช้ในประเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับที่เหลือก็ส่งออกไป
อืม
นี่เรื่องของน้ำมันมาบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับแล้วก็ทวงตั้งคำถามไปทางกระทรวงพลังงานว่าช่วยดูแลคุ้มครองผู้บริโภคเอาความจริงมาบอกให้ชาวบ้านได้ทราบอย่าให้คุณกรณ์จาติกวานิชมานั่งพูดแล้วเขาก็ไปเชื่อคุณกรณ์แล้ววันหนึ่งคุณก็มาโต้คุณกรณ์ว่าคุณกรณ์พูดนะข้อมูลคลาดเคลื่อน
น้ำมัน ค่ะ อืม
คนก็ฉับฉนดิทีเนี้ย
สับสน
สับสน
ใช่ สิ่งที่อยากจะสะท้อนคืออยากให้นำข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและให้พี่น้องประชาชนได้ทราบแบบรอบด้าน
ครับ อย่าให้เขาว่าก่อนแล้วค่อยมานั่งชี้แจงเดี๋ยวก็จะว่าแก้ตัว จริงไหม